สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสาม ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าหนึ่งสาม ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สามสามห้า สามสามห้า ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามสามห้า รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่หลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เนื่องจากในอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งนะคะมี ลูกปิงปองหมายลูกบอลหมายเลขนะคะตกลงมาสองลูกค่ะด้วยอำนาจหน้าที่นะคะของประธานกรรมการค่ะในขณะที่ทำการออกรางวัลนะคะหากปรากฏว่าอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้องนะคะให้เป็นดุลพินิจของท่านประธานกรรมการค่ะ ค่ะท่านประธานนะคะได้พิจารณาแล้วค่ะให้ใช้ลูกแรกนะคะที่ตกลงมาเป็นผลของรางวัลค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้า ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์หนึ่งเก้า ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สามสี่เก้า สามสี่เก้าไฟครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามสี่เก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งค่ะเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะหลักหน่วยคือนายสาโรจน์ศรีสิทธินามนะคะกรรมการบริษัท ที จี อี Solar X Group จำกัดค่ะ และหลักสิบคือ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกสุชาติผู้ถาวรรองผู้บังคับการกองตรวจสอบและทะเบียนประวัติสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออก หก สาม หก สาม ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออกหก สาม รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งค่ะเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้าง พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักค่ะตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ ประชาชนนะคะสามารถซื้อสลากได้ทุกหมายเลขที่ตั้งต้องการนะคะในราคาแปดสิบบาทหรือต่ำกว่าแปดสิบบาทค่ะผ่านแอปเป๋าตังนะคะงวด งวดละกว่ายี่สิบล้านฉบับค่ะและจุดจำหน่ายกว่าแปดสิบที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะคะอีกกว่า หนึ่งพัน จุดค่ะ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายฉัตรชัยศิริไรค่ะผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังนะคะแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการนะคะได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วค่ะ ได้หมายเลขห้านะคะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะนายสาโรจน์ศรีสิทธินามนะคะกรรมการบริษัท ที จี อี Solar X Group จำกัดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรก ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะ คุณพอสลันศิริลักษณ์นะคะนักแสดงค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขหนึ่ง กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกสุชาติผู้ถาวรรองผู้บังคับการกองตรวจสอบและทะเบียนประวัติสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสาม กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนายภาสุเสนาสุขค่ะผู้อำนวยการสำนักวิจัยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขหก กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะ นางสาวนิรบลอรุณนิติรักษ์นะคะเจ้าหน้าที่ประสานงานเซลล์บริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปจำกัดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป และหมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลขสองค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะ นายภูเมศเศรษฐชัยค่ะอินฟลูเอนเซอร์นักเขียนจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่ง เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่ง ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออกเจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งโดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือเจ็ดสี่สามเก้าห้าศูนย์ เจ็ดสี่สามเก้าห้าศูนย์และเจ็ดสี่สามเก้าห้าสอง เจ็ดสี่สามเก้าห้าสอง รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปค่ะจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่ง เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่ง รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสี่สามเก้าห้าศูนย์ เจ็ดสี่สามเก้าห้าศูนย์ และเจ็ดสี่สามเก้าห้าสอง เจ็ดสี่สามเก้าห้าสอง รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง สองสี่หกสองเก้าศูนย์ สองสี่หกสองเก้าศูนย์ รางวัลที่สองครั้งที่สอง หนึ่งสองแปดสองสี่หนึ่งหนึ่งสองแปดสองสี่หนึ่งรางวัลที่สองครั้งที่สามแปดหกเจ็ดห้าสี่แปดแปดหกเจ็ดห้าสี่แปดรางวัลที่สองครั้งที่สี่หนึ่งหกสองสามสี่ห้าหนึ่งหกสองสามสี่ห้ารางวัลที่สองครั้งที่ห้าสามสองเจ็ดสี่สามสองสามสองเจ็ดสี่สามสองรางวัลที่สามครั้งที่หนึ่งหกศูนย์ห้าห้าสองสามหกศูนย์ห้าห้าสองสามรางวัลที่สามครั้งที่สองศูนย์เก้าหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งรางวัลที่สามครั้งที่สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์สี่หกศูนย์สามเจ็ดศูนย์สี่หกรางวัลที่สามครั้งที่